ชื่อยิ้มนะคะ เป็นเจ้าของร้านบ้านนมสดค่ะ ที่ร้านก็เปิดมานานแล้วประมาณเกือบ10 ปีแล้วค่ะ ที่ร้านก็จะขายเป็นพวกนมสด กาแฟสด ปังเย็น ขนมปังปิ้ง แล้วก็ มีพวกสเต็กด้วยค่ะ ถ้าเมนูพิเศษก็ ส่วนมากลูกค้าจะเป็นเด็กเด็กพวกเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเมนูปังเย็น เป็นเมนูขายดี แล้วก็เด็กๆชอบกินค่ะ ไม่ยากค่ะ ก็จะเป็นพวกทีมงานของทางช้าง เดินมาสอบถามว่าจะเข้าร่วมกับแอปช้างด้วยไหม เจ้าของเพจแนะนำดีมากเลยค่ะ ก็ให้ความช่วยเหลือตลอด มีอะไรก็บอกทางเจ้าของเพจได้เลย ก็มีแอปช้างยอดขายก็เพิ่มขึ้นนะคะ มีคนสั่งผ่านในแอปเข้ามาเรื่อยเลย ชอบแอปช้างตรงที่สะดวกนะคะ แล้วก็แอปใช้งานง่าย มี biker มารับ มีการแจ้งเตือนว่ามีออเดอร์เข้ามาหรือว่าจะเข้ามารับของแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทางร้านก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือนะคะ ก่อนเข้าร้าน แล้วก็จะมีที่ตรวจอุณหภูมิวัดอุณหภูมิร่างกายก่อน เวลาลูกค้าเข้ามา ร้านตั้งอยู่ใกล้ๆกับธนาคารกสิกรนะคะ เลยธนาคารกสิกรมาประมาณ 6 ห้องค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกในการออกมาข้างนอกนะคะ ก็สามารถสั่งผ่านแอปช้างได้เลย สแกน QR code และโหลดแอปช้าง ข้างในก็จะมีรายการสินค้าร้านต่างๆ มากมายเลยนะคะ เข้าไปโหลดกันได้เลยค่ะ